สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเลยเด้อจ้า
สวัสดีครับ
เห็นแล้วบ่
นี่แหละ
พ่อแม่พี่น้องเห็นแล้วแม่แหละผู้ บ่แม่นหยังเด้อจ้ะเห็นตั้งแต่กลางเว้นแล้วพอแต่เห็นเฮ็ดปุ๊บฝนตกปั๊บ
ฝน เบิ่ง เบิ่งควันอายอันนี่อายฝนนี่
ฝนตกตั้งแต่ตอนแรงตั้งแต่พ่อน้องเจ้านายเลิกงานพุ่นเนาะ
แม่น
เบิ่งเฮ็ดเฮารู้เลยเด้อจ้ะว่าเฮ็ดออกตั้งแต่ตอนสองโมงเพราะว่าน้องแนทหาเพิ่นไปย่างคุดจะล่อเพิ่นเลยเห็นอยู่หลังบ้านเนาะจ้ะบัดทีนี้แหละเฮาสิมาหาก็หาบ่ได้ฝนตกบัดทีนี้ก็เลยได้มากลางคืนเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะ
แม่น
มาถึงก็เจอปุ๊บเลยอยู่ตรงไหนหน้าผา
หน้าผา มึงเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง
<laughs> มา พาพ่อแม่พี่น้องเบิ่งดอกงามงามเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะ
งามครับ
โหแม่น้องเจ้านายคือสิลงไปถ่ายบ่ได้ดอกจ้ะแต่แม่น้องเจ้านายสิเฮ็ดมือแม่นาคเอา ระวังเหยียบเด้อ ถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งก็ได้
เห็นบ่กู
โห
มึงช่องนี้ก็เห็นชัดพูนลงไปข้างล่างพูน ฮอดซุ้มไผ่ข้างล่างพูนเลยเด้อพูน
เดี๋ยวสิเฮ็ดมือแม่นาคเอาเนาะ
แม่น
มา ลุยเลยบอกพ่อน้องเจ้านาย
เลยเลย
เริ่มเลยจ้าพ่อแม่พี่น้อง แม่น้องเจ้านายลงไปบ่ได้
ลึก
พูน่ะ เฮ็ดแหม งามๆเลยโอ้ โห ตาที่จังไดพ่อแม่พี่น้องจะเห็นนำพ่อน้องเจ้านาย
ดัดแปลงก่อน
ดัดแปลงเดี๋ยวเสียบขาตั้งกล้องเอาเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะ
แม่น
อืม มีหมดเลยเด้อ ทางพี่กับคุณเนาะ สับลาบอยู่ มาเดี๋ยวให้
ตะกร้าบ่พอใส่
ให้พ่อน้องเจ้านายดัดแปลงก่อนจ้ะพ่อแม่พี่น้องจังเห็นนำเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะ
แม่น
เบิ่งมุมนี้ เอาเลย มุมนี้แหละเนาะได้มุมนี้พ่อน้องเจ้านาย
แม่น ตะกร้าเฮา
ตะกร้า
ส่งตะกร้าลงมา
แม่น้องเจ้านายสิห้องอยู่ทางเทิงพี่เด้อจ้ะ แต่แม่นซาดเนาะอ่ะเดี๋ยวให้แยงให้
อืม
อืมพ่อแม่พี่น้องเห็นมือน้อยนึงว่าซัด พ่อแม่พี่น้องก็อดทนเบิ่งหน่อยเด้อจ้ะ มาทุลักทุเลอีหลีเว้ย
เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งข้างบน
อุ้ยจะมีคนถ่ายให้เนาะพ่อแม่พี่น้องก็สิมันมือเลยจ้ะ
ทุลักทุเลจริง แม่น
พ่อน้องเจนายระวังโดนดอกข้างล่างเด้อ
ได้เลยโอเค
เด้ข้างล่างค่ะ อย่าข้ามช็อตไหม
เห็นดีจ้า
เห็นปะ พี่น้องพ่อแม่พี่น้องเห็นนำอยู่บ่จ้า
ฮึ เบิ่งมือเอาเด้อ
เบิ่งมือก็เห็นนิดเดียวพ่อแม่พี่น้องวะ
เอ้ายิงไปใส่ ยังลึกอยู่ นี่ดิ
ดอกงามๆเลย พ่อน้องเจนายเงียนกล้องขึ้นจักหน่อยเนี่ย หันไปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง แบบนี้ แบบนี้ คอมคอมกล้องลง โอเคพ่อแม่พี่น้องมาเห็นแล้ว <laughs> โอ้ยแต่แม่นชาติแม่น้องเจนายก็เห็นมุมกล้องนิดเดียวนึงเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่ากล้องเพิ่นสิหันหน้าหนีแม่น้องเจนายละ
ขออภัย
ขออภัยในความบ่สะดวกบ่แต่ดอกเฮ็ดอยากอ้างบ่คักเนาะ
นี่ นี่มันเอายากอีหลีมันอยู่หน้าผาน้ำ
พอน้องเจนายลงไปเอาได้ก็ดีเท่าไหร่แล้วบ่
แม่น อยู่นี่ดี
มาจุ่มนี่ งัดหงายกล้องขึ้น หงายกล้อง <laughs> พ่อแม่พี่น้อง
ใกล้ๆเลย
โอเค พ่อน้องเจนาย
ใกล้ๆเลย
<laughs>
นี่
นี่ตามกล้องเลย นี่
งาม
พ่อแม่พี่น้องมาตามกล้องเลยพ่อน้องเจนาย
ใกล้พอไหม
ใกล้เกิน เห็นแต่ขาเฮ็ดเพิ่นวะ
<laughs>
โอเค มาขึ้นมาจ้ะ มา กล้องถึงมือแม่น้องเจนายเลยจ้ะ
รักทุเล เสียบงัดเลยก็บ่ได้ต้องเก็บพร้อม
ดอก
เดี๋ยวมันกิ้งลงไปในเขา
ดอกเพิ่นงามอีหลีเด้อ พ่อแม่พี่น้อง ดอกเฮ็ดก็งาม แต่มุมกล้องอาจจะบ่ได้นะพ่อน้องเจนายเนาะ
งามบ่อันนั้นปานใดหลายพบ
หลายพ่อ
หลายไปถ่ายให้เบิ่งบ่ได้บาดนี้ เฮ้ย
โอ้ยโยโย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คน
ย่าย่า
คนกิ้งเลย
เพิ่งใจเย็นๆ
เอ้าจักยากบ่ยาก เบิ่งพ่อน้องเจนาย ท่าเพิ่นอยู่ หมู่แรกก็เปื้อนเลยเนาะพ่อน้องเจนายเนาะ
สายหมอบอ่ะ
อ่ะ อีกดอกนึง ใส่ตะกร้าหมุนเขาเลยจ้ะ
จากทางใดเบิ่งเอาเด้อ
ทางใดกระทางเลยจ้ะ ตอนนี้ โอ้ ลุยบักคัก เฮ้ยดอกบานพ่อน้องเจนาย เอาเลยบอก
เอาไปลวด
เอาเถอะ มาเดี๋ยวแม่น้องเจนายขอตัว ลุกก่อนได้จ้ะ บาดนี้ สามดอก อืมกิ้งกิ้ง
บ่เก็บให้เนี่ยบอกบ่ถึงเด้นี่
เออได้อยู่สามดอก
มีอีกอยู่บ่
ดอก มุกขนาด
ลี่ไหม
ที่ มันแอบ
โอ้ขี้ดินกันนัก น้ำเสียมนี่
ฝนบ่น่าตกเลยเนาะพ่อน้องเจนายเนาะ สั้นๆแล้วพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งแบบ งามๆเลยเนาะ บ่ลื่นบ่เหนียว ดอกเฮ็ดเป็นดอกเฮ็ดเลยบ่ซั่นเลย ออกพระน้อยเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะบ่ฮอดลอยกระทงเนาะ
แม่น
เบิ่งนำพ่อน้องเจ้านายพุฟ้า พ่อน้องเจ้านายระวังลื่นลงฮอดพุเด้อ
โอ้ข้างล่างมันก็มี
โอ้ย หัวเพิ่น เสียอย่างเดียวถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งบ่ฮะ นี่ยังอีกดอกนึงตรงนี้ เห็นไหมหัวเพิ่น มันเป็นหัวกระสุนอยู่เลย เดี๋ยวข้างบนเดี๋ยวค่อยขึ้นมาเอาเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะ
แม่น
เก็บเอาข้างล่างก่อน
เคลียร์มานี่ก่อน
ไป เดี๋ยวเคลียร์มองยืนให้แม่น้องเจ้านายก่อนจ้ะ มาพ่อน้องเจ้านายเริ่มเลย
โอ้คือว่า หากไม่หักขึ้นมาอยู่นี่ โอ้ย มันตกเด้อ
ฟ้าห้อง ฟ้าห้องหึ่มหึ่ม ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วพ่อน้องเจ้านาย
มันหักเครือ
หมูแรกมาก็ว้าวเลย
อืม
ว้าวุ่นเลย ขออนุญาตบ่ใส่ถุงมือคือเก่าจ้ะ ถุงมือก็เตรียมมาอยู่เด้อเพราะน้องเจ้านายว่ามื้น
ฝนตกปานนี้ ขนาด บ่ใส่ถุงมือยังลื่นปานนี้มันสิดึงดอกเห็ดขึ้นได้อยู่บ่นี่
โฆษณา นี่พ่อน้องเจ้านายเอาออก โอ้ อีกสองดอกนี้นะ โอเค
เสียงรถไฟเข้ามา
พอ โอเค
จะเห็นน้ำเฮาไหมล่ะ
โอเค <laughs> เดี๋ยวเลื่อนมุมกล้องไปนี่ก็ได้จ้ะนี่ พ่อแม่พี่น้อง แป๊บนึง
เด็กเสียงมาเนี่ย
นาว
นาวเหรอ
อืม
นึกว่า
บ่แม่นพี่มัน
เน็ตกับน้องหมี
น้องมันบ่แม่นพี่มันยังอีกดอกนึง ทุลักทุเลบักคักเลย
พี่ข้างล่างพี่ปุ๊
ไปเอา
เบิ่งไกลๆก็ได้ปะ
เบิกไกลๆบ่เห็นเลย
เฮาก็สิบ่แม่นลงไปข้างล่างบ่นี้สิเอาแนวใดนี่ก็ได้
ไกลๆเราบ่เห็นเลย
ควรเอานี่
พ่อแม่พี่น้อง บ่เห็นฮอดเฮ็ดลงก็บ่ได้
ไอ้
ยังเลยดีดิดอกบาน ยังเอาบ่เบิดเลย เอาพ่อน้องเจ้านายเอาขึ้นมา ข้างบนนี่ก็ยังเอาบ่หมด ลงบ่ได้ดอกพอค่ะลงไปคนเดียวก็พอแล้ว
ยื่นนี่ อย่าหักเด้องาไม้เหยียบ
หลายเลย อย่าเพิ่งเดี๋ยวมันสิลงไปหาพน้องเจ้านาย เดี๋ยวเสียบ เสียบแล้วแล่นปื๊ดลงไปเลยแหละ เอาส่งตะกร้า นี่ตะกร้าให้นะ ใส่มาวุฒ ฟาบ เออพอส่งตะกร้าก็พอพอค่ะ
มันหักหักเอาแล้ว
ฮักก็ได้สันเลย ขออภัยในการไปเห็นเฮ็ดด้วยจ้ะเดี๋ยวพ่อน้องเจ้านายก็จะขึ้นมาตรงนี้ละ ดอกกำลังงามเลย
อันนี้จะเห็นกันนะ
บ่เห็นคือเก่า
ก็เด้เห็นนะฮะนี่
เห็นแต่เฮาในกล้องบ่เห็นเนาะ
นี่เด้เงี้ยเลยนี่ก็เห็นเลย
บ่เห็นให้แยงเลยอย่าแยงใส่ เอาใส่ คนส่งตะกร้ากับคนเก็บบ่รู้มันไผที่ลงก่อนไผด้วยจ้ะ นี่ขึ้นมา
โอ้โหเอาดอกบานก็ข้างล่างไป
ดอกบานให้ดิ เหยื่อเลย
ของ ของเป็นเห็นหินนี่เลยมันลุกเอาไปหลายเลย
มา
มันคุดเราจะคุดอะไรไอ้ทายไป
น้องแนทก็เห็นไว้เลยจ้ะ เขายังเก็บหมูนี่บ่เสร็จเลยพอแต่ฝนซาก็พากันเตะคือ หางผึ่งนี่เลย <laughs> บึ้นเลย
เฮ้ย ในตะกร้าบุ้มนี่บอก
บ่มี พออยู่ดอก
อ้าวผมไม่ได้ถือมานำเมื่อกี้เลย
พออยู่ดอก
ไปบ้านแล้วก็ให้บ้าน
เดี๋ยว เดี๋ยวเนาะ ก่อนจะไปให้ไผกระเบิ่งก่อนเนาะ <laughs> สิตกลงวันนี้ เอาเฮ็ดเด้อนี่
ส่งพาดเครือไว้
โอเค
ปานอันนั้นดิเดี๋ยวนี้
นี่ยังนะ
ปานทหารลุยตู้
บ่มี
พูดแล้ว ออกก็หักที่ออกมองยากคักคิดก็ได้
รอพ่อน้องกินหน่อยได้หมดหรือยัง
เดี๋ยวใจเย็น
ยังหลายบ่คักบ่ เดี๋ยวเรามาเบิ่งตรงนี้จ้ะพอเห็นเนาะทางกูมีแต่ดอกบานจ้ะ
กับ โจ สาวติ๊กนั่งเผาก็ออกแล้ว
อ๋อ
อีเล่ซ้ำนี่แหละดอกซ้ำนี่แหละนี่ มื่นเช้าไปเอาได้โล
อย่าปาก มืออื่นเศร้าหยังอย่าพึ่ง นี่ผลงานของเราพ่อแม่พี่น้อง ลายบักคักเลยตัวตัวบานมีหน่อยเดียวเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะข้างบนข้างล่างมีแต่ดอกตุ่มๆแบบนี้เลยจ้ะ
แม่น
นี่เดี๋ยวจะเอาไปให้แม่ขูดพนักงานขูดเราก็มีเรียบร้อยเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะ
แม่น
<laughs> เอาเนาะจ้าคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่น้องเจ้านายหน่อยเด้อจ้าแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ไปเบิ่งว่าสิเจอหน้าผาบองใดอีกแน่เนาะ
แม่น
ข้างล่างอะเสียงน้ำพ่อแม่พี่น้องอาจจะได้ยินอยู่
อืม
ไป
อืม
ไป